นี่นะครับ นี่นะครับ ผลที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานข้างบนนะครับ เราเดินมาทางนี้ก่อน นี่ก็จะเป็น มุมสูงนะครับ ครับ ข้างบนนี้ก็คือพระราชวังนะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็น ที่ เก็บน้ำ น่าจะเป็น บ่อเก็บน้ำ โอ้ย นี่ครับ เหนื่อย นี่ครับข้างล่างนี่ก็จะเป็น นะครับ พระราชวัง ที่เขาสิกิ การิยา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู นี่รอบบริเวณของพระราชวังนะครับ อันนี้บริเวณรอบๆนะฮะ นี่นะฮะ เราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ ทั้งหมด ครับ นะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือถนนข้างล่างที่เราขึ้นมาเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ เราเดินกำลังที่เดินขึ้นมานี่คือข้างบนนะครับ ข้างบนนี่ลมค่อนข้างแรงนิดนึงฮะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนี้ก่อน นะครับ นี่แหละครับเขาก่อสร้างยังไงฮะ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นวิวเห็นทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็คือพระบรมราชวัง นี่คือบ่อน้ำนะครับ กักเก็บน้ำ เดินขึ้นไปนะครับ นะครับกำลังจะเดินขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ เดินขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับ นี่คือบน พระราชวังนะครับ ที่ เจ้าชาย นะครับ ข้างบนก็จะเป็นลานแบบนี้ครับ ข้างกว้างอย่างนี้ นี่คือบนสุดแล้ว นะครับ นี่คือบนสุดแล้วนะครับ นี่ก็ลงมา อีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำ ไว้ใช้สำหรับ ไว้กินไว้อาบไว้ดื่มนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น แปรง นะครับก็จะเป็นบันไดขึ้นมา อันนี้ก็คือพระราชวังที่เราลงมาเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะไล่เป็นระดับชั้นลงมานะฮะ มันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ ฮะ นี่คือบ่อน้ำ นะ นี่ครับ บ่อน้ำนะ นี่ข้างบนก็จะมองเห็นวิวไปหมดเลยนะครับ นี่ก็คือข้างบนนะครับ